สวัสดีครับผมอยู่ช่อง PDFFF นะครับ และพวกผมนายดี กับเกม Yakuza 0 นะฮะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ เอ้ยอย่า คิ้วขมวดเข้มๆหยุดนะครับอย่านะไม่เอาแล้ว โดนซ้อมใช่ไหมเนี่ย Parade Prosperity Not Trespassing พื้นที่ส่วนบุคคลห้ามลุกเข้ามา ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ดิ้นรนเอาตัวรอด โอ้โหเหวี่ยงมือเดียว ขอโทษครับขอโทษครับโหฟันหน้าหลอไปหนึ่งซี่แล้วโอ้โห เข้มเข้ม ค่อยๆเดินเดี๋ยวไม่เท่ เต็มเต็มหน้าด้วยส้นตีน
この町で喧嘩売んならちゃんと相手を選べ。
มาเลือกคู่ชกในเมืองเนี่ยเลือกมาดีๆหน่อย
大金持ち歩いてる時は
โดยเฉพาะ
特にな。
ตอนที่ถือเงินอยู่ ติดหนี้สินะ ไหนดูสิ มีเท่าไหร่ ไม่โยนทิ้ง เดินออกอย่างชิวๆ การเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 ของคามุโรโจ เป็นแผนการ 9 ธันวาปี 1988 คามุโรโจ โตเกียว นะฮะก็ท่องยามราตรี
エミちゃん、まだいいじゃん。
นี่เอมี่จัง อย่าเพิ่งไปไหนนะยังไง
こんな時間さすびら切ったってタクシー捕まんないんだから。
ไปด้วยกันไหมอย่าออกค่าแท็กซี่ให้
やだもう。
เอ้ยอย่า
いいからタク代出してよ。
ชอบผมกันมาก ก็เลี้ยงฉันสิ
あ、じゃあさ、プラザのスイートでも取るよ。
ถูก งั้นไปพลาซ่านะฉันเลี้ยงให้หมดเล
朝まで。
ย
ねえね
เธอกับฉันน่ะไปด้วยกันไหม แม่งเดินชน
なんだてめえ、
อะไรวะ
てんぜ。
เจ็บนะเว้ย
おい、ちょっと待てよ、これ。
เฮ้ยกลับมานะเว้ย ปากวอเลยทีเดียวเชียว
おい、てめえ、
เฮ้ยไอตูดมึก
ぶつかっといて何しかとこいてんだよ。
ไม่ว่ามันจะเดินชนแล้วเดินออกไปง่ายๆอย่างนั้นเหรอวะ ติดเลือดน่าติด
ちゃんと謝れっつうんだよ。
ฉันเกรงว่า
土下座しろ、土下座。
นายติดคำขอโทษนะคุกเข่าใส่โง่
おい、
เฮ้ย
よしお、よせ。
อยู่เชียว ไม่เอานะอย่าเอาคนนี้
あ？
นะ <laughs> คนฆาตกรเลยมุมก็อย่างงี้ ก็ <laughs> เงียบๆเข้มๆเดี๋ยวไม่หล่อ
どうも
ขอโทษที่รบกวนท่านครับ
すみませんでした。
ก้มให้เลยโนบิตะ โนบิตะไว้แสกกลางด้วย นิ่งกัน5คนเลยจ้า 4 ทุ่ม 43 นาที มึงไม่ล้างเลือดที่อยู่บนหน้าหน่อยหรอวะไปซื้อน้ำในเซเว่นมาล้างหน่อยก็ได้แล้ว
よ、
ผู้ปล่อยหนี้นอกระบบเฮ้ย
頼んでおいた仕事
เป็นไงบ้างล่ะ
どう？
終わりました。
เรียบร้อยดีครับอ๋อชิคิริว
ちょっと封筒が。
ขอโทษที่
このままでいいっすか？
ได้แค่นี้ครับ
そんなこと気にしないでいい。
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเงินคือเงิน
むき出しだろうが金は金だからね。
อะไรวะ
堂島組さんは仕事早くて助かるよ。
เด็กของพรรคโดจิมะเนี่ยงานเร็วจังเลย ทำให้ฉันสะดวกสบายขึ้นเอาละนี่ส่วนแบ่ง
はい、これ。約束の1割。
10% ตามที่ฉันสัญญา
ご苦労さん。
どうも。
ขอบคุณ
で、
แล้วก
これは俺からの気持ちね。
็ โบนัสเล็กๆน้อยๆจากฉัน
いや、それは。
โอ้ไม่เป็นไรหรอก
取り班が常識のこのご時世、
ยังไงซะ
安い取り分でやってもらってんだ。
ส่วนแบ่งก็เป็นส่วนแบ่งเอาไปเถอะ
普通なら本職の人にこんな安い額の取り立て
เป็นยากุซ่าซะเปล่าเนี่ย
頼めないからね。
でも。
ทำเพื่อฉันหน่อยสักอย่างได้ไหมล่ะเชื่อฉัน
同年代のガキどもが万札ちらつかせてタクシー乗る時代に、本職の君が金もないんじゃ様になんねえだろ。
จะ มองรอบๆสิ เด็กแถวเด็กสมัยเนี้ย
ま、これは俺との初仕事を終えたご祝儀みたいなもんだ。
พกเงินกันเป็นหมื่นเยนหมดแล้ว นายก็น่าจะพกเงินเยอะๆบ้างนะแล้วก็ไปหาอาชีพอะไรทำบ้าง
はっ、取っとき。
ฮะรับไปซะ
ありがとうございます。
ขอบคุณมากครับ ไฟแช็กสวย
<laughs> しかしバカに金貸しちまうと後が面倒でしょうがねえな。
ไม่ทำให้ฉันผิดหวังจริงๆเลย ที่ฉันจ้างคุณ
30 万ポッチ捨てんのは簡単だが、回収しとかねえと商売としてのけじめがつかねえ。なあ。
300,000
ええ、
เออฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
まあ。
俺も長いことこの町で金貸しやってるからよくわかる。
เมืองเนี้ยมีอยู่สองสิ่งได้ด้วยเงิน
今の世の中、金の本当の価値が分かってるやつなんてほとんどいやしない。
เงินน่ะมีค่ามากว่ามีค่าสำหรับทุกคน
その点、学のない君の方が高学歴の若造よりよっぽど分かってる気がするんだけど、
ถ้ามีส่วนสูงเงินก็จะมาเอง
そうじゃない？
俺には分かりません。
เข้าใจไหม ผมก็พูดไม่ได้หรอกครับ
それじゃこれで。
แล้วนี่ทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับ
なあ、
นี่
うちに来ねえか、
ทำไมมาทำงานให้เราล่ะไอ้หนู
兄ちゃん。君の腕っぷしならヤクザやるよりもっと簡単にもっと多くの金が稼げる。
แรงเงี้ย จ่ายได้เยอะเลยนะสำหรับยากุซ่าเนี่ย
いい飯腹いっぱい食って、いい女を好きなだけ抱ける。
กินเต็มอิ่ม อ้อๆกับสาวๆทุกคืน
それだけじゃない。金さえあれば、
มีเงิน
不幸な人間を幸せにすることすらできる。
มันซื้อได้ทั้งความสุข ถ้าใช้มันอย่างฉลาดนะ
ヤクザは下積みが長え。
มันใช้เวลานานสำหรับยากุซ่า
手っ取り早くのし上がるには、
แต่เงินน่ะคือทางลัด
うちに来て稼ぐってのもいい選択だと思うんだが。
มาให้ทำงานให้ฉันสิ นายให้ตำแหน่งที่ดีกว่าและเร็วด้วย
3 年前にその言葉を聞いてればそうしてたかもしれません。
3 ปีที่แล้ว ผมก็เพิ่งได้ยินข้อเสนอของคุณไปเนี่ย
けど一度極道になったもんは
แต่ครั้งหนึ่ง ถ้าคุณเป็นยากุซ่า
時間を巻き戻せない。
มันไม่มีการหันหลังกลับมาอีกแล้ว
それが
นั่นคือคำตอบสินะ
答えか。
ヤクザには
การที่เป็นยากุซ่าเนี่ย
誰かを幸せにすることなんて
มันเติมเต็มชีวิตผมได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
できないんすかね。
<laughs>
โอ้
さあな。
โดนใจ
俺はヤクザになったことねえからわからね
ฉันไม่เคยเป็นยากุซ่านะ ฉันก็เลยบอกนายไม่ได้
え。ま、気が変わったらいつでも連絡してくれ。
เอาละ ยังไงก็โทรมาแล้วกันถ้าเปลี่ยนใจ
じゃ。
เจอกันล่ะ ไปแล้ว
金貸しが偉そうに。
เฮียอะไรวะเนี่ย
めんどくせ。
เสียเวลาจัง ดูดบุหรี่ ไม่ดีต่อสุขภาพนะจ๊ะ เด็กๆห้ามลอกเลียนแบบ กีตาร์อย่างโดน แท็กซี่ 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 ไม่รับเลย ไนท์คลับแห่งหนึ่ง คือคืนอย่างนี้เลยวะ ในคลับยุค 80 เนี่ย เดินข้ามบุหรี่โกโก้ หลบหน่อยแม่หนู ไม่เห็นคราบเลือดเหรอวะ คิริวฮะ เดินกันเป็นแก๊ง ล้างหน้า ล้างหน้าล้างตาเรียบร้อย เฮ้ย เสร็จยังใช้ตู้เฮ้ย โทรศัพท์สาธารณะนะฮะ สมัยก่อนอย่างนี้แหละ เพจเจอร์ด้วย 24126 เป็นโค้ดอะไรไม่รู้ ผมไม่รู้ ผมเกิดไม่ทันนะ ไปดีกว่า Chapter 1 Bound by Oath แปลว่าอะไรวะ หาแป๊บ ผูกพันโดยคำสาบาน อ๋อ โอเค นี่คือที่ที่นิชิกิบอกว่าจะมารอฉัน สงสัยต้องอยู่แถวนี้แหละ 724106 ฮะ นี่โค้ชสลับอยู่ไหนแล้ว ฉันรออยู่ ต้องดูรอบๆแล้วล่ะว่าเจออะไรมั่ง ไฟนิชิกิยามะ
どうですか？今日は飲んで帰りませんか？
โอเค กด X เพื่อ sprint เช็คเมนู มีเงินอยู่ 30,000 เยน inventory ไม่มี component ไม่มี ของมีค่า pager equipment ไม่มี ability unlock pager alert message 724106โอเค คาซุมะคิริว ชื่อเต็มๆ
ほら、
เฮ้ย
早く金貸せ。
ส่งเงินมาได้แล้ว บอกแล้วให้จ่ายคืน
後で返すっつってんだろうが。え？困ります。
ไม่เอา
勘弁してください。
ไม่ได้โปรดผมอยู่คนเดียวเถอะ
ごちゃごちゃうるせえんだよ。
หยุดปล่อยให้ได้แล้วนะไอ้ติ๋ม
いいからさっさと出せ。
เอากระเป๋าตังค์มาเดี๋ยวนี้ ได้โปรด
誰か助けて。
ใครก็ได้ช่วยผมด้วย ไถตังตามถิ่นอย่างนั้นเหรอ สงสัยต้องจัดการซะหน่อยแล้ว ก่อนที่มันจะเกิดอะไรบ้างมายไปก็แบบนี้ ไปวิ่งชาร์จเลยคิริว
おい。
เฮ้ย มีคนมา
なんだよ。
เฮ้ย จะเอาอะไรวะ
見てんじゃねえぞ、俺。
นี่ไม่ใช่การแสดงนะเว้ย
おい、
เดี๋ยวนะ
ヤクザじゃねえのか、そいつ。
แน่ใจว่าเขาไม่ใช่ยากุซ่า
バカ。
ถ้าเขาเป็นแล้วเป็นไงล่ะ
ヤクザったって年も大して俺らと変わんねえ。
รุ่นเดียวของเรารุ่นเดียวกับเราทำยากุซ่า
どうせ下っ端だろ。
มันแค่เด็กรับจ้างเท่านั้นแหละ
お前ら、
เด็กใหม่ในเมืองสินะพวกมึงอะ
この町に来んのは初めてか。
え？
แล้วถ้าเราเป็นอย่างนั้นเหรอฮะ
だったらなんだよ。
ไม่ยอกย้อน
ここらはうちの組の島なんでな。
ตระกูลกูเนี่ย
カムロ町を歩き慣れている連中なら、
จัดความ เรียกว่าอะไร คุ้มครองอยู่คำโลโจ
この辺りでバカはしねえ。
ถ้ามึงเป็นคนธรรมดา ก็รู้อยู่ว่าอย่าทำอะไรโง่ๆ
なんだと？ヤクザが偉そうに説教垂れてんじゃねえぞ！
ขอโทษนะ ยากุซ่าภาษาอะไร มาสั่งสอนเราเนี่ยฮะ โอ้ย street hooligan กุยข้างถนน โอเค นี่เป็น tutorial กด X รัวๆเพื่อเป็น Rush Combo อ๋อ ผมก็ไม่เล่นนานแล้วนะยากุซ่า ก็เลยขอรื้อฟื้นสักหน่อยนะ กด Y เพื่อ finishing blow อย่างนี้นี่เอง Y ก็เปรียบเสมือนเรียกว่าไง heavy attack นะ Health gauge โอเค ไม่ต้องสอน กด B เพื่อไปจับ โอเค กด B อีกรอบเพื่อจับพุ่ม โอเค โอเค อ๋อโดนต่อย อ๋อ ไว้เคาน์เตอร์โอเคเข้าใจแล้ว เฮ้ยเฮ้ยกดยอกย้อน กด R2 เป็นการเยาะเย้ยนะ เฮ้ยเฮ้ยมีย้อนมีย้อน
おお、
โอ้
相変わらず容赦ねえな。
ไม่เปลี่ยนมันเลยนะมึงเนี่ยนิชิกิ
錦。
おめえいつまでたっても来ねえから
มึงทำกูรอตั้งนานจนกูเลย
待ち合わせすっぽかされたかと思ったよ。
ต้องมาเดินดูซะหน่อยนะ อากิระนิชิกิยามะแห่งพรรคโดจิมะไอ้ตระกูลสิ
逆だ。
ไอ้นั่นประโยคกูนะเว้ย
おめえがなかなか来ねえからこうやって時間潰してたんじゃねえか。
มึงช้าเองกูเลยต้องหาอะไรมาฆ่าเวลาซะหน่อย
暇つぶしに喧嘩って。
ไปก่อเรื่องเพื่อฆ่าเวลาเนี่ยนะ
おとなしくヘルスにでも行けっての。
ฟังนะ
ガキじゃあるめえし。
เป็นผู้ใหญ่ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะเว้ยกูไม่สนใจหรอก
興味ねえ。
相変わらず硬いね。
เอาเถอะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
まあいいや。
ช่างมันช่างแม่งเถอะ
とりあえず飲みに行こうぜ。
ไปดื่มหน่อยดีกว่า
久々にオールで付き合えよ。
ทั้งคืนเลยเปล่ายันหว่างไหม
な。
ああ。
เออ
ありがとうございました。
ขอบคุณมากครับ
は？
ฮะ
いや、
เออผมก็หมายถึงแค่อยากจะบอกว่า
この度はどうも。お日柄もよく。
ขอบคุณที่มาช่วยผมนะ
行くぞ、錦。
ไปเถอะนิชิกิ cutscene แม่งก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยผมกลัวคลิปนานมากเลยเนี่ย ตัดเป็นช่วงๆกันผมขอแบบตัดเป็นช่วงเล็กๆน้อยๆนะฮะ
しかしよ、
ยอมเลยนะเนี่ย
お前も様になってきたよな。
เริ่ม
もう一発のヤクザだ。
ดูดีขึ้นเยอะเนี่ยไม่เป็นยากุซ่าเนี่ย
今日の取り立てももう済ませたんだろ。
เก็บเงินเป็นไงบ้างเหรอวันนี้
まあな。
ก็ดี
これで風間のおやっさんも
ดีแล้ว
少し安心するか。
นั่นน่ะทำให้ท่านคาสมะรู้สึกดีหน่อยนะ
ふん、さあな。
ไม่รู้เหมือนกันเว้ย
あいにく俺の取り柄は
เขารู้แค่ว่า
喧嘩の腕っぷしだけだ。
กูทำได้แค่ต่อสู้
お前みたいに器用じゃねえからな。
มึงอ่ะเก่งเรื่องเต้น
何言ってんだ。こんなバカみてえな時代だぜ。
เฮ้ย รู้แล้วนี่ว่าเราเป็นยังไง
楽しまなきゃ損だろう。少し頭使えや。
มึงไม่สนใจอยู่พูดแล้วพวกนี้อยู่แล้วนี่
風間のおやっさんが無所から出てくるのは年明けてからだ。
เมื่อปีใหม่มา
それまでに俺も少しは
ท่านคาสมะ ก็ออกจากคุกแล้ว
器用になってくさ。
ก็น่าจะสอนอะไรเราได้แล้วมั้ง
へえ。
เอ๋
なら、まずそのみすぼらしいなりから変えてみな。
โดยเริ่มจากการเปลี่ยนชุดที่มึงใส่อยู่ล่ะ
ん？
เออ
お前もたまには50万のスーツでも着てみろよ。
ลองเปลี่ยนเป็นสูทสัก 500,000เป็นไงบ้างล่ะเชื่อกูสิ
そうすりゃ世の中の見え方もちった変わる。
แล้วมึงจะเป็นคนใหม่ในโลกนี้ได้เลย
俺は服なんかどうでもいい。
แฟชั่นน่ะฉันไม่ชอบหรอก
風間のおやっさんだっていつも
โดยเฉพาะคาซามะ
地味な服着てんだろ。
ไม่เคยใส่ของอะไรที่มันหรูๆหราๆหน่อย
お前な、
เอ
あの人は組の若頭、
้ย อย่างน้อยก็เขาเป็น
堂島組のナンバー2だぞ。
กัปตันของตระกูลเลยไม่ใช่เหรอ
あのレベルまで行きゃそれでも通用するがな。
เป็นหมายเลข 2 แห่งพรรคโดจิมะเลยนะเว้ย
極道商売にはある程度見栄が必要なんだよ。
แต่สำหรับกูนะ
お前が最近車買ったのも
แฟนซีก็ถือว่าเป็น
その見栄のためか。
กิจการหนึ่ง
このこじゃれたライターも俺んだ。
นี่ และไฟแช็กของอันนี้ก็เป็นของกูเหมือนกันนะ
そろそろ返せよ。
見栄張りてんならケチケチすんな。
ที่มึงไปแท็บไปเนี่ย แท็บไฟแช็ก
お前も本当は分かってんだろ。
เข้าใจที่กูพูดไหมเนี่ย
人は車のエンブレムと着ている服のブランド、
ถ้าผู้คนเห็นรถแพงๆ
そしてこの堂島組の代紋を見て素直に言うことを聞く。
แจ็คเก็ตสวยๆ และเข็มกลัดแห่งตระกูลโดจิมะเนี่ยพวกเขาก็เคารพเราแล้ว
ヤクザは見栄張ってなんぼだぜ。
ยากุซ่าต้องมีดีที่ภาพลักษณ์ด้วยนะเว้ย
そんなもんか。
โอเค อย่างนั้นก็นะ
そんなもんさ。
ก็บอกแล้ว
堅気のくせしてアコギな商売するやつに借りた金で遊びまくるバカ。
อะไรวะ
この町の連中に人の内面なんて見抜けやしね
ไม่มีใครสนใจเลยหรอก
え。奴らにとっちゃ外見が全てだ。
มึงเจออะไร มึงก็เอามาเลย
わかった、もういい。
กูอันนี้กูรู้อยู่แล้วนะ
それより飲みに行くんじゃなかったのか。
มึงจะไปดื่มหรือมึงจะบ่น
おうおう、そうだったな。
เออเราไปดื่มไปดื่ม
よし、たまにはピンク通りにでも行くか。
ไปถนนชมพูไหมล่ะ
あの辺りにいい店があるんだ。
มีของดีๆอยู่เพียบเลยนะ
さあ行くか。
ไปยังล่ะ กด RT follow Nishiki อืม
社長さん、社長さん。
นิชิกิมึงเดินช้ากูวิ่งเลยกัน
一緒にホテル行きましょう。
おい、
โอ้ยคิดเร็ว
桐生。
โอ้ทุบรถแม่งเลย ถนนชิชิฟุกุ นิชิกิคือมึง <laughs> วิ่งโคตรช้า มึงวิ่งจ็อกกิ้งเหมือนคนแก่เลยเวน
おい、そんなに急ぐな。
เฮ้ยมันจะรีบไปไหนวะ เดินเดินเดิน ชมเมืองไปด้วย
おめえ、この辺りの店、ちゃんと出入りしてるか？
เคยลองไปไหนหรือยังล่ะ
当たり外れも含めて何でも知っとかねえとな。
บางร้านก็ดี บางร้านก็ไม่เท่าไหร่ เราต้องรู้ว่าอะไรเป็นยังไง
金ケチって溜め込むのもいいけど、
เบื่อ
こういうご時世だ。
ต้อง ควักตังออกมาเท่าที่เราอยากใช้
金は使いようで売買にもなる。
ใช้อย่างชาญฉลาด เพื่อได้ใช้ได้ทั้งคืน
で、その手の情報をつかむには、
ถ้าอยากไปทริปดีๆแล้วก็
街で遊んでアンテナ張らねえとな。
ต้องทำให้มันดีๆล่ะ
この街でしのぐってのはそういうことさ。
เดี๋ยวทำให้ดีในเมืองนี้
可愛い女子大生がよりどりみどりと言われ、ついていったらバーバーばっかり。5000円ぽっきりのはずがぼっ
พอเลยมึงเลิกเข้าประเด็นนี้เลยกูไม่อยากแปล <laughs> ประโยคไม่ดีด้วย อะไรเนี่ย ทะเลาะกันเหรอ ดูมันจะเป็นอย่างนั้นล่ะ เฮียคนเมาต่อยกันไม่แปลก เฮ้ยหลบหน่อยเว้ย อะไรวะปัญหาอะไรมีปัญหาหรือว่าไอ้หนูมีอะไรปะวะ กำลังคุยธุรกิจสำคัญอยู่นะเฮ้ยไอ้แกเลิกพูดกับคนอื่นได้แล้ว เรายังไม่จบกันเว้ย ใครแก่วะฮะ ไอ้ดังแมป ใคร ผมว่าไอ้นะ เออมึงเริ่มแล้วนะ เออ มาดิ มีอะไรว่ามาเลย ช่างแม่งเฮ้อะ เสียเวลาเปล่า มีถ้าปัญหาไปก็ไม่คุ้มหรอกไปเดินทางอื่นดีกว่า ไม่ต้องอะ ฉันมีทางที่จะกำเร็วกว่านี้ ฮะ เออ แค่แก้สั่งสักหน่อยด้วยหมัดนี่แหละ คีเลียวไม่ขอ <laughs> อีกแล้วเหรอ ไม่รู้นะว่าเป็นพวกซาดิสหรือว่าทำเพื่อการกุศล ชอบช่วยคนอื่นตลอดเลย เฮ้ยแม่ง เป็นไรวะออกไปจากตรงนี้เลยนะ ออกไปซ้ำ ดรังกัสคนเมา หน้าโหหน้าแดงตาลอยมากเลยพวกมึงเนี่ย โอเคพูดถึงเกต Use hit action to attack อ๋อ ถ้ามีตั้งแต่ขีดที่2หรือขีดที่3คิริวก็จะออร่าเปล่งอย่างนี้ปังๆไปเลยจ้ะ นี่อย่างนี้ ปึ้งปึ้ง โผล่เข้าไปจ้านั่นแหละ แล้วก็อย่างนี้มีตั้งหลายท่า finisher ผมเรียกว่า finisher จนติดปากอะ You fighting a stance อ๋อกด RB เพื่อเล็ง นี่กินเกลือหน่อยแก้ซางหน่อยนี่ กินเหล้ามันขมกินเกลือแสบลิ้น นี่ ต่อยที่หน้าบ่อยๆ จะได้ส่างจะได้โล่งหัว โหหน้าหายแดงเลยพวกมึงนี่เร็วจังนะ อยู่ไหนเนี่ย แล้วทำไมที่นี่เนี่ยเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวมันสั่งขึ้นแล้วดีนี่ ข้ามแล้วกันไร้สาระ เอาละไหนจบแล้วไปบาร์เลยดีกว่า อ๋อ condition list competition system challenge อ๋อ CP ไปอัปเกรดนี่เอง
さあ行くか。
เอาไปกันเถอะ อะไรเนี่ยแย่จริงๆอ๋อ มีหมัด ตัวใหญ่ต่อยแรงอย่างกับลิงยักษ์ ไปใช้กับพวกคนเมาเนี่ยนะ คิดว่ามันสนุกได้หรือไงฮะ สู้อย่างนั้นไปก็ไม่ได้มีอะไรหรอก
うん。
ฟังนะผมแค่จะมาช่วยพวกมันแก้สางเท่านั้นเอง
Yes.
นั่นแหละเข้าใจตรงนั้นแหละ พูดถึงเหล้างั้นเหรอ อยากกินเหล้าแบบวินเทจหน่อยไหมล่ะ ดูจากทรงรูปลักษณ์แล้ว พวกแก๊งมาเฟียญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ย
ああ。
Yes.
ประมาณนั้นแหละ ใช่ ดูมันมั่นใจมากในการต่อสู้ เป็นเด็กระเบิดพลังได้ไม่เบาเลยนี่
うん。
เรียกผมว่าเด็กงั้นเหรอ เฮ้ยอย่าคิดมากนะไอ้หนูเทียบกับฉันแล้ว นายนะยังเด็กกว่าเลยนะ
なあ。
คิริวมีอะไรอีกเนี่ยฮะ ไม่มีอะไรเดี๋ยวไปต้องเดี๋ยวไปละ ไม่มีเสียเวลาแล้วเราต้องไปแล้ว ผมว่าลุงน่าจะมาแล้วแหละ ดูแลตัวเองด้วยล่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ฉันมีอะไรจะแนะนำนาย ผมมีเพื่อนที่รอผมอยู่ ถ้ามีอะไรจะพูดก็บอกมาเลยโอ้ ไปกับเพื่อนงั้นเหรอ ฉันก็เคยไปกับเพื่อนอย่างนี้เหมือนกันนะสมัยฉันยังหนุ่มๆเนี่ย ถ้ายังใช้จ่ายเงินแบบมั่วซั่วเนี่ยนายก็มีวันได้เก่งขึ้นหรอก ต้องเอามาใช้จ่ายเรื่องการ ยัง พัฒนาตนเองบ้างอะไรนะ จะให้เป็น สมาชิกของโรงยิมงั้นเหรอ
No.
เอ้ยไม่ เป็นอะไรที่มันดีกว่านั้นอีก ฉันบอกว่าพัฒนาตัวเองประมาณนั้น งั้นน่ะ หมายความว่าไง เดี๋ยวจะถามนะไอ้หนู นี่แหละสิทธิพิเศษสำหรับนาย อ๋อ อัปเกรด Phoenix Spirit Heat Gauge เมื่อเลือดกระพริบ เมื่อหลอดเลือดมันแดงแล้วกระพริบมันจะเติมให้ถึงหลอด Heat Gauge ถึงขั้นที่2โอเคได้อัพมา 30,000 เยน So your entire body wishes heat มีไหมเราวะ เอาเงินใช้จ่ายกับการฝึก ความสนุกจะได้ไม่หมดยังไงล่ะ จะได้มีผู้หญิงและละและวายขวดแพงๆมาเป็นไงล่ะ พัฒนาตัวเองงั้นเหรอ ไม่เคยคิดเลยฮะ <laughs> ดีดีดีนะ ดีใจนะที่หยุดแล้วฟังเนี่ยฮะ ก็เก่งนั่นแหละ คิริว เดี๋ยวไปแหละ ไอ้นี่มันรบกวนจริงๆเลย เอาละ ขอให้สนุกกับราตรีนี้ล่ะ ไอ้หนุ่ม ไอ้แก่นี่มันแปลกๆแฮะ เขาต้องการอะไรกันแน่
行くぞ。
ไปกันเถอะ โอเค เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตตัด part เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะยาวกว่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาอัพคลิปจะไม่พลาดในการรับชมนะฮะสำหรับวันนี้ผมนาดีก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ร้านเราเป็นไงค่อยดูกัน part หน้านะจ๊ะ